สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เออพาพี่น้องมาดูมาร์คทรู เอส เค ศูนย์สี่ห้าพี่น้อง เออ ยังโสดยังโสด ยังโสด สี่สิบเจ็ดห้าพี่น้อง สี่สิบเจ็ดห้า อ่าปลายท่ออาจจะเก่าหน่อยครับ นะ แต่ว่า body เครื่องปั๊มโอเคเลยครับ พร้อมใช้ ช่วงล่างเต็ม เอส เค ศูนย์สี่ห้า หรือว่าจะ Mark True พี่น้อง Mark True กำเนิดเกิดที่แดแดนอาทิตย์อุทัยครับหรือว่า คุณปู่ซามูไร ช่วงล่างสวยมากครับ สี่สิบเจ็ดห้าครับมาต่อรองเอา รถอยู่บุรีรัมย์นะครับพี่น้อง อ่ะ ช่วงล่างสวยครับ ดูความแรงพี่น้อง สี่ บี ดี หนึ่ง สี่ บี ดี หนึ่ง เค สาม วี เค สาม วี หกสาม เอ๊ะอยากเท่พี่น้อง สีสันได้ครับ โซ่ใหม่ ผมกีใหม่นะครับ สี่สิบเจ็ดห้า เดี๋ยวแอร์เช็คให้ครับแอร์เช็คให้ โอ้สวยครับคันนี้สวย มีให้เลือกสองคันนะพี่น้อง เอส เค ศูนย์สี่ห้า สี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อ่าแต่งทางให้หน่อย ช่วงล่างสวยครับ สีได้เลย เอ้รู้สึกว่าเอกสารจะซื้อขายคันนี้ รถอยู่บุรีรัมย์ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดสอง สามเจ็ดห้าสอง ครับ สีได้บูมอาร์มไม่มีปะ ตอนนี้คือแอร์อาจจะไม่เย็นเดี๋ยว เช็คระบบแอร์ให้แจ่มเลยพี่น้อง เทียบเท่าร้อยยี่สิบ อ่าพวกกีใหม่ด้วยนะ เจาะรูระบายสวยครับสวย สี่สิบเจ็ดห้านี่เอาไป โอ้ตักดินวันละร้อยกว่าเที่ยวพี่น้องหรือเอาไปทำงาน ทำ อิฐหินปูนทรายพี่น้องตักหินตักทรายได้สบายมาก ท่านใดที่มีทุนน้อยครับ ก็ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ พร้อมใช้ แม่เทียบเท่าร้อยยี่ร้อยสามนะครับสบายสบาย อ่าระวังสายไฟนะลูกพี่ แม่จัดจ้านในย่านนี้ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดห้าก็ต่อรองพี่น้อง รถอยู่บุรีรัมย์นะ สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดสอง สามเจ็ดห้าสอง รอครับอีกข้างก็รอนะ ไม่มีควันไหมน้อง เสียงท่อสะใจมาก โอ้ อาจจะลมแรงไปหน่อย ช่วงนี้หน้าหนาวพี่น้องหนาวครับบุรีรัมย์ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ อ่ะตอนแรกลาพี่น้องแล้วแต่ว่า <laughs> ให้ดูห้องเก๋งหน่อยครับ นี่ครับห้องเก๋ง โอเคเลย เดี๋ยวเซตแอร์ให้พี่น้องไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราไปดูปั๊มนะครับดูปั๊มดูเครื่อง นะครับมาดูแบตเตอรี่แล้วก็ ตัวสับนะครับ สับ control ตรงนี้ ยังอยู่ กรอง แล้วก็ รอเย็นครับรอเย็น โอ้ สวยอยู่ครับสวย ใช้ได้น้องใช้ได้ใช้ได้เลย นี่ครับปั๊ม เค สาม วี หกสาม ครับ นะ สวยน้องสวย สี่สิบเจ็ดห้าต่อรองเอา แห้งดีครับ แห้งดี เรามีทุนน้อยก็เอาไปใช้ได้นะครับให้เขากินบ้างเรากินบ้างได้ ได้วันละ สี่สาห้าพันก็เอาแล้วพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันหน่อย อ่ะนี่ชุดโป๊ะแพครับ อ่ะ นี่ครับ แห้งดีน้องแห้งดี ชุดแพโป๊ะ เอส เค ศูนย์สี่ห้า เทียบเท่าร้อยยี่สิบเอาไปดูเครื่องกันครับอ่ะเครื่องนะครับ เออเหลืองอารามเลย ซี บี ดี หนึ่ง Made in Japan เทอร์โบก็ร้อยสี่สิบห้าครับนะ อ่า สุดจัดโอ้หม้อน้ำเนี่ยยังไม่มีดันน้องไม่มีดัน โอเคนะเมื่อกี้ test ไปแล้วดูเครื่องแล้วดูทุกอย่างแล้วพี่น้องสนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ทักทายมาได้ครับ อ่ะ ก็ถือว่ารอพี่น้องคุณปู่ยังรอเลย สีสันได้หมดเลยสีสวยครับ สีฟ้าจริงแต่ว่า อ่าไม่เหมือนเหมือน เหมือนร้อยสี่เลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ค่าตัวไม่แรง ไม่แรง สี่สิบเจ็ดห้าเนี่ยมาต่อรองเอา ดูโซ่โอ้โซ่ยังใหม่เลยครับนะ นี่ครับ โซ่ยังเหลืองอยู่เลย เฟรมสวยครับ อ่ะ roller ก็ใหม่อ่ะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่ง ดูเฟรมครับ เฟรมไม่มีผุเลยนะ นี่ฝาปิดยังอยู่เลยครับ อ่ะมอเตอร์ตัวเดินนี่ ตัวเดินก็ เปลี่ยนใหม่น้องนะ ของเกาหลีนี่ครับยังเหลืองอยู่เลย สวยๆครับสวยๆคุณปูรอๆจัดให้อ่ะ อยู่บุรีรัมย์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ